มันจะเลื่อนเอง ถ้าแบบว่า กดไปโดนข้างล่างอะนะ นี่นาย อ๋อ นายไม่ได้เหรอ เยี่ยมมาก เยี่ยมไปเลย เอาสกอชิลมาหรือเปล่า ซื้อเลยท่านย่า หนีที่ดีกว่านะ นี่แปะหนึ่ง ป่าเรามาเติมแล้วนะ นายจะไม่กลับบ้านจริงเหรอ นายจะยังอยู่ต่อเหรอ อู้หูของจริง ของจริง ของจริง หนีที่ดีกว่านะ มินาซัง บ๊ายบาย แปะ แปะ อุ้ย จับเราทุ่มเลย อย่าจับเราทุ่ม เราอ่อนแอ เฮ้ย อ่อนไหว เฮ้ย น้องปู น้องปูไม่เติมเลือดหน่อยเหรอ เฮ้ย น้องอีวาพาเลส มาก้าไม่คิดอะไรกับ กับเราปะเนี่ย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็นดี ถ้าเราโดนปูไถทีนึงเราอาจตายได้ แตะพื้นไปหนึ่งที เอาไปละ เอาไปละ เอิ่ม เราเอาอะไรมาเอาอันนี้มาดีกว่า เปิดโหมดพระจันทร์ ไม่ มัน มันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะ โย่ สวัสดี ในที่สุดทุกคนก็มา สามทุ่มแล้วเนี่ยนะ
เลทแค่สามสิบนาที
เออ เอามัน เออ นั่นแหละ สวยมาก ไปเลยเพื่อน ไปเลย ไป ออก ออกได้แล้ว ออกได้แล้ว เดี๋ยวเรารับให้นะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ มา เราไม่น่ารอดนะเพื่อน ใครลิกกี้ป่า
คือแบบ
<laughs> ใช่ น่าจะใช่นะคะ ลิกกี้ป่า จะได้ไหม จะได้ไหม นิดเดียวนะครับ ไม่ทัน รู้สึกเหมือนยังไม่ได้กองพึ่งเลย ใจสู้ เอ้า รัดกันอย่างนี้ หมายความว่ายังไง นี่นะครับไคลิกี้ป่าแล้วครับ เวลแปด ไม่ธรรมดา อามาโจ สวยมาก สวยมาก หนึ่งลูดแล้วก็จะชูดหนึ่งลูดเลยนะ เสร็จแล้วล่ะเอ้ย ถ่ายเลยเหรอ โอ้เดนอเกิดแล้ว อู้แต่ข้างบนก็ไม่ไหวเหมือนกัน เผื่อเขาได้โลตอมไม่ได้ แล้วโลตอมหายไปไหนอะอ้าวอ้าวโลตอมไปแล้ว อ๋อ ไม่ใช่ครั้งแรกนี่นะ เขาน่าจะได้นะ เรามาโดยไม่มีลูกได้ยังไงกัน ลืมฟาร์ม สวัสดีจ้า อุ๊ย ไอตัวเอ้ย ไม่ไฟหรอกนะ ใช่แล้ว เพราะว่าไม่มีคนเล่นซับ เล่นนะครับน้องๆ
แล้ววันทำปีมันก่อนมีคน
เคย เคยเล่นตัวนี้อยู่ เคยเล่นแฮปปี้อยู่
เขาถึงมาเล่นไง
แล้วใครฟาร์ม แฮปปี้ฟาร์ม
นี่ไงคุณฟาร์ม คนใจ
<laughs> วาตาชิลากะฟาร์ม เพื่อนนี่ ulti แบบรวย ulti มากๆเลยอ่ะ เอิ่มทารอนเนี่ย ทารอนแบบเปิด ulti โซโล่ตลอดเลย
ถ้าลองเพลงมา โอเค
ถอย
เอาเลยพี่พิมพ์
อ้า ไม่
มันแค่อีวาพาเลพี่
จริงเหรอ
พี่ตบหน้ามันมันก็ตายแล้ว
แปะ แปะ เออ มาดี มาดี เออไอ้เบิร์ดมาจากไหนอ่ะ ไอ้เบิร์ดเปิดตีทำไม เออ ไม่ มาพี่เพื่อน มาพี่เพื่อน เออ นั่นแหละ ฮิว
ลุมเลยลุมเลยเหมย
มาดิ มาดิ เออ เออ แปะ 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 เออ มาดิ มาดิ อีวาก็มาเถอะ มาดิ เออ ปูปูได้ อุ๊ย ไม่น่าเลยเพื่อน ขอโทษ เฮ้ย ก็กดยอมแพ้กันจัง <laughs> ตอนที่เราก็กดยอมแพ้
เราไม่เชื่อใจกัน
อู้ น่าจะเสียโรตอม นั่น อย่านะ อีวา ไม่ให้ เอาไป เออ
ให้ใครอ่ะ
<laughs> จะ safeguard ให้ตัวเอง เอ้า
โดนล้าหรอ
โดนลัด
อ่า
นี่มันตูคณิงหรือเปล่าคะ
ล้างแค้นล้างแค้น
ไม่ โอ้ สี่สิบโกเกเตอร์ อ้าว โดนบาทาย สู้เขาในคาแม็ก คือแบบไม่รู้ว่าซับเขาเดินกันยังไงอะ
ก็แบบ
เร็ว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 เอ้ยอยู่กันตั้งสองคน
ไม่จะดีก็แค่ไปล้างเขาก็พอ นั่นแหละคือคติหนูเวลาหนูเล่นซับแค่รักเขาได้ก็โอเค ซับหลบพุ่มแล้วก็เติมเลือด
ใจเย็นนะ มาแล้วมาแล้ว
เราก็เติมต่อ
รู้สึกว่า safeguard มันไม่เพิ่มอะไรเลยแฮะ
ไม่กันล้าง
อ๋อมันล้างเหรอนึกว่านึกว่าเพิ่มแบบเพิ่มเกราะให้เพื่อนอะ
ล้างดี
อ๋อก็กดทำไมก็ไม่รู้
ๆ ก็
<laughs> เออไม่ได้ฟาร์มเลยนี่นะ กด safeguard ให้ตัวเอง <laughs>
ไม่ตัวได้ไม่โดนดีกว่า แรงกว่า
ฮะ
วิธีการช่วยแรงขึ้น
ก็กด safeguard แล้วก็กด Helping Hand
จะได้ไม่โดน มันอย่างนี้เลย มันสะท้อนใส่ เออ เวลาเข้าป่า หนูว่ามันตัวแบบ เป็นอย่าง
<laughs> เอาแล้วเอาแล้วครับเขาได้หรือเปล่าเขาจะได้หรือเปล่า ไม่ได้ฮะ อุ๊ย
เหมยเข้าใจยังเวลาซับเดินตามอะในป่ามันก็จะ feel เนี้ย
อ๋อ
นั่นคือภาพหลุดโอเคป่ะที่บินตามที่มาตลอดทั้งเกมอะ
<laughs> เปิดเปิดสิเปิดสิอ้า เออเออ
เคยเห็นแบบโดนแบบเทพเทพ
เย่มาก
support มาแบบ รุมคอมเมนต์
คนอันฟอร์ ไม่น่าได้อะ โยนจะโยน เฮ้ย ตกใจหมดนึกว่าจะเดินมาไม่ทิม อย่าเพิ่งกลับบ้านนะ อ้าวมีคนไม่ยอมแพ้ด้วยเหรอเมื่อกี้
ไม่เคยยอม
<laughs>
เฮ้ยมันไม่ใช่กับสี่รับไม่ได้มันโกงนะเว้ย ไม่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 
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยไม่มีอันติเออ โอ้
ดูสิเชื่อโลกนี้ไว้
เชื่อโลกใบนี้ไว้ อย่าแพ้กันเถอะเพื่อนๆเย้ your team surrender <laughs> แพ้สองตา
ก็แบบไม่เผยไตไง
เอ๊ะมันหมดเวลา stream แล้วหรือเปล่า
You lose.
ฮะ
stream กี่ชั่วโมงนะ
ถึงสี่ทุ่ม
อ๋อเหรอ อ๋อนึกว่า stream ชั่วโมงเดียว <laughs> ไม่ได้ เอ็ม วี พี